ตัดหญ้าไอ้ที่ใส่ของถูกกระตกเมื่อคืนแล้วไม่อยู่ไม่ทำวิ่งเข้าห้องนะ หยุดเลยเมื่อวาน ช่วงเลยจะตัดหนี ตัดหมดแล้ว
เป็นไงบ้างครับพี่ หนักไหมครับวันนี้ <laughs> เก็บพริกเยอะเลย ครับ แปลงนี้ ใช้ปุ๋ย Thunder Cal ตาควายยิ้มใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ อันนี้กี่ไร่อะครับพริกอันนี้เขาเรียกว่าพริกยำนะครับพี่
ใช่ค่ะยาง
ครับ ใส่ไปกี่รอบแล้วครับ
ใส่ไปสองรอบแล้ว
ใส่ไป2รอบแล้วนะครับ
สองรอบ
สิ่งที่แตกต่างจากเดิมที่เคยใช้ปุ๋ยมีอะไรบ้างครับพี่ที่เห็นนะพี่
ก็คือเขียวใบใหญ่ขึ้น
เขียวใบใหญ่นะอ๋อครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของพริก อันนี้มันพอดีมันจังกับ เพลี้ยไฟหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังพอได้พริกไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้น้ำหนักอยู่นะครับ
ค่ะ
ที่ผมที่นี่ลอง ยกดูก็ถือว่ายังพอได้น้ำหนักนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ อ๋อ เรียบร้อยครับพี่ อ๋อ อ๋อนะครับ พี่จุกกำลังยกพริก โอ้โหขอบคุณครับพี่ <laughs>
เอาแต่ดีจริงๆนะครับ ไม่ได้โกหก
ครับ <laughs> อันนี้ครับ นี่เป็นสวนพริกของพี่จุกนะครับ ที่ได้นำปุ๋ย Thunder Cal ตาควายยิ้มมาใช้นะครับ ครับ อันนี้จะเป็นครั้งที่2นะครับพี่ที่เก็บพริกเนอะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ ช่วงนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องเพลี้ยไฟหน่อย แต่ก็ เหมือนต้นมันก็พยายามสู้กับโรคด้วยเนอะ
ใช่ค่ะ
ถ้าผมดูจากใบหรือว่า
แต่มันกินใบนะคะ
ครับ
แต่ว่าต้นมันดีนี่ดี
อ๋อต้นอ๋อ
เพราะว่ามันสูง
ดูลักษณะต้นที่แข็งแรงดูไงครับพี่
ใช่ค่ะต้นลำต้นใหญ่สูงแล้วก็ใบนี่จะใหญ่ตาม
อ๋อ ใบใหญ่เนอะอ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับพี่
นี่ข้อนี้ถี่
ก็ถือว่า หมายถึงอะไรถี่นะครับ
ข้อถี่เนี่ยทำให้เรามันติดฝัก เยอะเนี่ยค่ะ
อ๋อ อันนี้คือข้อถี่ด้วย
ใช่ค่ะ
ทำให้ตัวฝักพริกได้เยอะขึ้น
ใช่ค่ะ
ครับ
ข้อนี้จะถี่
ครับ ดูจากความสมบูรณ์ก็คือ
ข้อ ใช่
ของต้นเนี่ยถือว่าแข็งแรงดีนะครับพี่
ใช่ เพราะว่าลูกนี้จะออกตามข้อนี้ฝักนี้ จะออกตามข้อนี้ทุกข้อ
อ๋อ ครับ พวกเมล็ดพริกนะครับ
ดอก
ก็คือออกตามข้อ
ใช่ค่ะ
ถ้าข้อถี่ก็จะได้จำนวนเมล็ดเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่คือเป็นเทคนิคสำหรับพริกนะ
จะออกตามข้อ ใช่ค่ะ
หลักๆก็ต้องให้ข้อถี่ที่สุดนะ
ใช่ค่ะ
จำนวนพริกก็จะได้เยอะนะครับ
ถ้าข้อห่างก็พริกก็
น้อย
จะเพราะว่ามันจะออกตามข้อนี้
อ๋อ ครับ
ข้อดอก
การแตกข้อของพริกถือว่าค่อนข้างดีนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ถือว่าทางพี่พอใจไหมครับ
พอใจค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
<chuckles>
ครับ ครับ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ปลูกพริกของ พี่จุกนะครับ ซึ่งได้นำปุ๋ย Thunder Cal ตาควายยิ้มมาใช้นะครับ ก็ถือว่า ทางพี่จุกพอใจไหมครับพี่
พอใจมากครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ดูขนาดเพียกินฝักยาวเป็นคืบครับ
โอ้เพียกินผักยาวเป็นคือ <laughs> ขอบคุณครับ
เอาเรื่องจริงนะครับเป็นคืบเลย
อ๋อ แล้วปกติถ้าเพี้ยกินเนี่ย ถ้า
มันจะเม็ดสั้นเยอะครับ
ไม่ได้ อ๋อ เม็ดพริกจะไม่ยาวขนาดนี้
ครับผม
เรียกว่าความสมบูรณ์ของพริกไม่พอเนอะ
ครับผม
ครับ
นี่ขนาดมันยังสะดุดเพี้ยนะ
ครับ ก็โอเค ครับ
เดี๋ยวทำถั่วเตาผมจะทดลองให้ดูไหมครับ
อ๋อ ขอบคุณครับพี่
ไม่ทดลองเอาจริงๆเลย
<laughs> ครับ ก็นี่เป็นแปลง พริกยำของพี่จุก ซึ่งได้นำปุ๋ย Thunder Cal ตาควายยิ้มมาใช้นะครับ ขอบคุณนะครับ